ถัวดีไหม GPSC ต้นทุน 49.5 ครับจารย์ปรีครับ
ต้นทุน 49 ใช่ไหมครับก็มองว่า ได้ครับก็รอตามแนวรับที่ให้ไว้เลยครับประมาณโซน 40 บาทนะครับแล้วก็ 39 นะครับ แต่อย่าเพิ่งถัวเต็มไม้นะครับอย่าเพิ่งถัวเต็มไม้ค่อยๆทยอยไปเพราะว่าจากตัวนี้จากทุนเนี่ยก็เข้าใจว่าลงมาน่าจะประมาณ เกิน 20% แล้วนะครับก็
ครับ
ลงมาระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดจะถัวเยอะเนี่ยเราควรจะให้ลงเกิน 50% ลง 20% ถัวนิดหน่อยพอนะครับเพราะมันไม่ได้ทำให้ทุนได้เปรียบเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ถัวได้แต่มองว่าค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับ
จารย์ปรีครับด้วยความเคารพ เวลาการเข้าถัวเนี่ยส่วนใหญ่เรา มักจะได้รับคำแนะนำก็คือเฮ้ยมันย่อในช่วงขาขึ้นเนี่ยน่าถัวแต่เนี่ยจารย์ปรีก็มองเทรนด์ว่าเซ็ตน่าจะเป็น sideway ถึง sideway down ทำไมไม่ห้ามคุณลานาว่าอย่าเพิ่งถัวหรืออะไรมันก็ไม่แน่ก็เลยแนะนำให้แบ่งไม้ถัวตกลงยังไงครับอาจารย์ปรีครับ
เพราะว่าผมมองว่า กลุ่มโรงไฟฟ้ากับไฟแนนซ์เนี่ยน่าจะ rebound ขึ้นได้เนื่องจาก bond yield ลงแล้วตัวเนี้ยเป็นตัวโรงไฟฟ้าดังนั้น เลยให้ถัวนะครับสำหรับการเล่น rebound นะครับแต่ว่า ถ้าถามว่าจะ rebound กลับไปทุนไหมเนี่ย49ก็มองว่ายังนะครับอาจ จะเล่นแค่ทุนใหม่แล้วเอาทุนใหม่ออกไปก่อนนะครับก็ได้กำไรทุนใหม่มาแล้วทุนเก่าก็
ครับ
ถือคาไว้ถ้าค่อยถัวไม้หนักๆเนี่ยค่อยไปรอลงหนักๆเลยจะดีกว่านะครับ
ทีมแอดมินจาก Money Plus Special ครับนำเสนอโปรโมชั่น 11 เดือน 11 เลือกสมัคร 1 หลักสูตรใน Money Plus ออนไลน์ ได้ในราคาพิเศษและจะได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มคอร์สเรียน อีก 1 คอร์ส พอๆกับซื้อ 1 แถม 1 เลือก 1 คอร์สในราคาพิเศษ รับสิทธิ์เข้ากลุ่มคอร์สเรียนเพิ่มอีก 1 คอร์สนะครับซื้อ 1 ได้เพิ่มอีก1นะเท่ากับว่ารวมเข้ากลุ่ม 2 หลักสูตรด้วยกัน และยังได้รับหนังสือนะครับฟรีอีก 1 เล่มครับมูลค่า750 บาท Super Stock วิธีหาหุ้น 10 เด้งกำไร 10 เท่า อธิบายด้วยหลักเหตุผลด้วยหลักสถิติและวิทยาศาสตร์ ไม่มีอะไรที่ นะเกินเลยหรือเวอร์วัง นะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตรรกะ นะและหลักการลงทุน นะครับอาจจะมีการ มีมุมมองที่จะ นำความรู้นำทฤษฎีในช่วงก่อนหน้านี้ มาปรับใช้กับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป นี่คือความน่าสนใจในหนังสือเล่มนี้นะครับเขียนโดยเคนฟิชเชอร์ นะครับ Super Stock นะหนึ่งในผลงานล่าสุดจากสำนักพิมพ์ติมวียอนมูลค่า 990 บาท มอบให้ด้วย สนใจเชิญนะครับ สแกน QR Code หน้าจอ หรือ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ